วันนี้เราพร้อมหรือยังเราใช้ชีวิตในดุนยาเรามีทุกอย่างเราหาทั้งหมดเพื่ออะไรอะพี่น้อง อัลฮากุมุตตะกาซุร การสะสมเงินของพวกเจ้าทำให้พวกเจ้าเพลินอัลลอฮ์บอก นี่คือสิฟัตมนุษย์สนุกกับเงินสนุกกับอำนาจสนุกกับทรัพย์สินฮัตตาซุรตุมุลมะกาบิรจนไปกุโบร์แล้วก็มึงรู้เลย ถึงกุโบร์เมื่อไรบ่าวของอัลลอฮ์จบทันทีพี่น้องทรัพย์สินทั้งหมดฉันไม่เอาอีกแล้ววันนี้ ขอกลับมาดุนยาละหมาดสักสองรักอะตก็เอา แล้วใครจะให้ท่านไม่มีอีกแล้วพี่น้องที่รักที่มีเกียรติวันนี้เราจึงต้องตายก่อนตาย ท่านต้องตายพี่น้อง เคยขอดุอาหรือยังครับพี่น้อง ว่าอยากตายแบบไหน แล้วผมพูดแล้วพี่น้องฟัง ท่านจริงกับอัลลอฮ์อัลลอฮ์จริงกับท่านแน่ๆ ท่านอยากตายดีอัลลอฮ์ให้ตายดีพี่น้องอุมัรบินคอตอบอบูบักรอัสซิดดีกอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุมสามคนจบชีวิตอายุเท่านบีหมดเลย เราวันนี้เราบอกเรารักษาสุนนะนบีรักนบีบางครั้งรักของเรามันรักของมุนาฟิก เรารักนบีนิฟากพี่น้องเรารักบางครั้งใจไม่ได้รักจริงอะ ซอฮาบะห์รักจริงจนสะท้อนออกตายอายุยังเท่ารอซูลเลย มีใครในที่นี้ในมัสยิดนี้พี่น้องขออัลลอฮ์บ้างให้ฉันตายอายุเท่านบีเถอะเราไม่อยากตาย วัลลอฮิผมคนหนึ่งที่ไม่กล้าขอณตอนนี้อีหม่านที่อ่อนแอเราอะ สามสิบแปดถ้านับหกสิบสามเหลือกี่ปีอะพี่น้อง แต่ถ้าท่านขอกับอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ให้ฉันตายแต่ยาอัลลอฮ์ให้อายุเท่ากับนบีเลยกล้าไหมครับ เรารักดุนยา เราหวงดุนยาเราสนุกกับดุนยา ฮัตตาซุรตุมุลมะกาบิรจนกระทั่งไปกุโบร์เจ้าจะรู้ชัดเจน ดังนั้นพี่น้องพร้อมจะตอบอัลลอฮ์หรือยังล่ะครับพี่น้อง มารร็อบบุกะมาดีนุกะมาตะกูลฟีฮาซารรจุล เอากำมะกอล ใครพระเจ้าท่านใครไปอะไรเป็นศาสนาท่านแล้วท่านกล่าวยังไงกับบุรุษคนนี้ ท่านพร้อมจะตอบในบารซักหรือยัง จะตอบไม่ได้ถ้าวันนี้ชีวิตท่านทุ่มกับดุนยาจนไม่นึกอะไรเหลือซึ่งอาคิเราะห์เลย ใครจะช่วยท่านพี่น้องวันนี้ผมจึงบอกไปกูโบสนะ ที่ใจเรามันแข็งวันนี้เพราะมึงไม่เยี่ยมกูโบสนบีไปนบีเซรอห์นบีดุอาให้นบีไปนึกถึงความตายนบีเซียรอกูโบสดึก ไปกลางคืนนะพี่น้อง เพื่ออะไรอัสบาบหนึ่งพี่น้องเห็นกูโบสท่านจะรำลึกวันหนึ่งท่านต้องไปเหมือนกัน บ่าวของอัลลอฮ์คนไหนทำแบบนั้น เรามีชีวิตเพื่อดุนยามาเยอะแล้วพี่น้องที่รักที่มีเกียรติครับ กี่มายัดแล้วที่ผ่านหน้าเราไป กี่ศพแล้วที่ผ่านเราไปพี่น้อง กี่คันหามที่แบกเดินผ่านหน้าบ้านเราทุกวันแต่บ่าวของอัลลอฮ์ยังไม่มีใครที่คิดเลยแม้แต่นิดเดียว วันนี้มีหะดีษบทหนึ่งพี่น้องจะฝากผมและพี่น้องเอาไว้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องที่รักบอกว่าอินนัลอับดัลมุมิน แท้จริงบ่าวที่เป็นมุมินที่ซอเลห์ อินชาอัลลอฮ์ขอให้เราได้เป็นบ่าวที่ซอเลห์ด้วยครับยาอัลลอฮ์อิซาคานะฟินกิตอมินัดดุนยาวะอิกบาลุมินัลอาคิเราะห์เอาก็มาก่อน หากบ่าวที่เป็นมุมินแบบไหนบ่าวที่เป็นมุมินพี่น้องทำสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ทิ้งที่อัลลอฮ์ห้าม ทำงานดุนยาทำเวลาละหมาดเขายุติการงานแล้วสู่การอามัลอิบาดัต บ่าวของอัลลอฮ์ที่เป็นมุมินพี่น้องนบีพูดวินาทีที่เขากำลังจะหมดจากดุนยา ตอนที่อาญันใกล้จะมาถึงแล้ว ยังไม่หลุดนะครับวิญญาณยังไม่ออกนะครับ ในขณะที่เขากำลังจะสู่อาคิเราะห์พี่น้องวิญญาณกำลังจะหลุดจากร่าง นะซะลาอิลัยฮิมะลาอิกะฮ์ มะลาอิกะฮ์จากฟากฟ้าพี่น้องจะลงมาหาเขานบีอธิบายภาพวันนั้นบอกว่ามาลาอิกะฮ์ที่ลงมารอวิญญาณเขาบีดุลวูจู กะอันนะวูจูฮะฮุมุชชัมส์มาลาอิกะฮ์ทั้งหมดที่มารอเขาน่าจะสว่างเหมือนดวงอาทิตย์เลย ผมถามพี่น้อง ถ้าวันนั้นเรากำลังนอนบนเตียง ระยะทางที่เห็นคือสุดสายตาของเรามาลักรอตรงนั้นท่านอยากไปเจออัลลอฮ์หรือยัง เหนื่อยแล้วอะดุนยา ไม่มีวันสุขเลยดุนยา ฉันทำงานฉันทำไอ้นั่นเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวร้องเดี๋ยวตีเยาะเดี๋ยวตีเต็มไปหมดนี่จะมาชวนไปพักแล้วอยากไปหรือยัง มาลักมารอแล้วพี่น้อง หน้าสะอาดมาก มันตรงกับที่อัลลอฮ์กล่าวในกุรอานอินนัลลซีนะกาลูร็อบบุนัลลอฮ์ซุมมัสตะกามุคนที่กล่าวว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้าแล้วเขายืนหยัด แต่ตะนัซซะลุอะลัยฮิมุลมะลาอิกะฮ์มาลักจะลงมาพี่น้องตอนที่เขาจะเสียชีวิต อัลลาตะคอฟูวะลาตะฮซะนูอย่ากลัวนะบ่าวของอัลลอฮ์ อย่ากลัวการลงโทษของอัลลอฮ์นะ อย่ากลัวอาซาบนรกที่กำลังรออย่ากลัวนะอย่ากลัวการลงโทษอย่ากลัวอาซาบกุโบร์อย่ากลัวไฟนรกนะวะลาตะฮซะนูอย่าเสียใจนะดุนยาที่เราเจ้ากำลังจะจากไปอีกไม่กี่วินาทีนี่แหละ อย่าคิดถึงนะอย่าเสียใจนะเจ้ากำลังจะจากลูกเจ้าไปแล้ว กำลังจะจากบ้านที่เราทุ่มสร้างมาทั้งชีวิตจะจากเมียจากพ่อจากแม่จากลูกอย่าเสียใจนะ มนุษย์เสียใจพี่น้องใครไม่รักลูก มาลักปลอบละตะฮซานูอย่าเสียใจนะได้ยินอย่างนั้นพี่น้องอยากเจออัลลอฮ์หรือยัง ในหะดีษบอกมาลักจะเรียกเรียกเลยพี่น้องยาอัยยะตุฮันนัฟซุลมุตมะอินนะโอ้ชีวิตที่สงบแล้วโอ้วิญญาณที่ดีโอ้วิญญาณที่ซอเลห์อุครุจีอิลามักฟิรติมินอัลลอฮิวะริดวานจงออกมาสู่การอภัยโทษของอัลลอฮ์นะ จงออกมาสู่การพอใจจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเราได้ยินคำพูดนั้นจากมาลาอิกะฮ์อยากออกหรือยังครับ อยากไปหรือยังครับพี่น้องถ้าท่านอยากไปจงรู้อัลลอฮ์ ยินดีมากที่จะเจอกับท่าน ถ้ารู้สึกตอนนั้นณเวลานั้นว่าอยากจะเจออัลลอฮ์แล้วจงรู้อัลลอฮ์ก็ยินดีจะเจอกับเรา อัลลอฮ์ก็อยากเจอบ่าว นี่คือบ่าวที่เป็นมุมินซอเลห์พี่น้อง วิญญาณเขาจะหลุดออกเหมือนน้ำที่หยดจากปากขวด เขาจะไม่ทรมานพี่น้องที่รักที่มีเกียรติแล้วอาลามัตมุมินเวลาเสียชีวิตพี่น้องดูสิครับ แอร์เย็นยังไงเหงื่อก็ออกที่หน้าผาก อาลามัตหนึ่งของเขาอัลลอฮ์จะให้เหงื่อเขาจะออกที่หน้าผากเวลาวิญญาณเขากำลังหลุดจากร่าง ดังนั้นพี่น้องที่รักที่มีเกียรตินี่บ่าวของที่ซอและห์ วันนี้เราและท่านไม่รู้หรอกครับว่าเราจะถูกเอาวิญญาณออกแบบไหน